สวัสดีครับ ผมชื่อนายตระการผลจันทร์ 56134049-8 นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน Excel เกี่ยวกับการหาค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน และค่าร้อยละนะครับ ของนักเรียนของชื่อมะม่วงกวน อุอิ สภาพ ขนุน ทุเรียน แก้ว ดีโอ โจนาธาน โจเซฟ และสกายนะครับ ในช่องแรกจะเป็นชื่อของนักเรียนทั้งหมดนะครับ ส่วนช่อง B นะครับ จะเป็นช่องคะแนนเต็ม คือคะแนนเต็ม 20 นะครับ ส่วนช่อง C ก็คือคะแนนที่ได้ของพวกนี้นะครับ และวันนี้เราจะหาค่าเฉลี่ยก่อนเลยครับ อันดับแรกครับ เข้าไปที่ช่องนี้แหละครับ D นะครับ แล้วให้เข้าตรงที่ผลรวมอัตโนมัตินะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่ค่าเฉลี่ยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะเอาคะแนนตรงช่อง C 2 นะครับ คือตรงนี้นะครับ ถึง C 11 นะครับ ถึงนายสกายครับ จะมาหาเป็นค่าเฉลี่ยครับ อันดับแรกนะครับ ให้แก้ตัวแรกครับ เป็น C 2 นะครับ ตั้งแต่มะม่วงกวนนะครับ โอ้ยขอโทษครับ C 2 นะครับ และถึงที่เราจะคิดค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือ C 11 นะครับ คือนายสกายครับเห็นไหมจะเป็นนี้ครับ เสร็จแล้วก็กด enter ครับ จะได้ค่าเฉลี่ยเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เอ้ยใช่ครับ จะได้ค่าเฉลี่ยครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยเบี่ยงเบนมาตรฐานกันนะครับ ต่อไปที่มีตรงนี้ครับ แล้วกดตรงเหมือนเดิมนะครับ คือตรงผลรวมอัตโนมัติครับ ในนี้นะครับจะไม่มีเขียนคำว่าผลรวมอัตโนเราจะไม่มีเขียนคำว่าค่าเฉลี่ยเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าไปที่ฟังก์ชันเพิ่มเติมครับ จากนั้นไอ้ค่าเฉลี่ยเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ มันก็คือ STDEV นะครับ เห็นไหมครับ จะเขียนว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน โอเค เสร็จแล้วก็กดตกลงไปเลยครับ โอเค จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ พอถึงหน้านี้ปุ๊บ ให้เขียนเหมือนเดิมครับ คือตั้งแต่มะม่วงกวนนะครับ คือ C 2 นะครับ โอเค จากนั้นก็ถึงไหนถึง C 11 ครับ ก็คือนายสกายครับ จากนั้นก็ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็กดตรงตกลงครับ จะได้ค่าเฉลี่ยเบี่ยงเบนมาตรฐานออกมาครับ วิธีถ้าอยากเพิ่มทศนิยมนะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าต้องการเลขกี่หลัก สามหลักครับ วันนี้เราจะมาเอาแค่2หลักพอ ก็เป็น 4.762 นะครับ ต่อไปเราก็จะมาหา ค่าร้อยละกันนะครับ ให้เข้าไปตรงที่ช่อง F นะครับ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์นะครับไอ้ต้องพิมพ์เองครับ เป็นสูตรก็คือเท่ากับนะครับ เท่ากับ C2 ก็คือคะแนนของมะม่วงกวนนะครับ ตอนนี้เราจะมาหาคะแนนของมะม่วงกวนก่อนนะครับ C2 หารคะแนนเต็มเท่าไหร่ครับ คะแนนเต็มคือ 20 คะแนนครับ ก็เขียนไป 20 ครับ 20 คะแนน จากนั้นก็เอาไปคูณนะครับ คูณกับ 100 นะครับ เพื่อหาค่าร้อยละครับ แล้วก็กดตรง enter ครับ นี่ครับจะได้ค่าคะแนนร้อยละของนายมะม่วงกวนนะครับ จากนั้นวิธีก็คือถ้าอยากไม่นั่งไม่ขี้เกียจพิมพ์ทีละตัวของชื่อทุกคนนะครับ ก็แค่เอาคลิกเมาส์ไปจ่อตรงมุมขวาของคะแนนร้อยละ 55 นะครับ แล้วกดเมาส์ซ้ายกดคลิกครั้งนะครับ แล้วก็ลากลงไปตั้งแต่ช่องนี้ถึงช่อง 11 นะครับ คือถึงชื่อสกายเอง จากนั้นก็ปล่อยครับ นี่ครับจะได้เป็นคะแนนร้อยละของนักเรียนตั้งแต่นายมะม่วงกวนถึงสกายนะครับ โอเค งั้นผมขอจบการสอน Excel เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ตึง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 